ก็เอามัดไว้คัดหัวมองอันนั้นที่ว่าเตาอยู่มองเดียวน่ะมีมองเดียว
มาพี่น้องเมนู อ่อมน้องงัวมื้อนี้
เฟืองเฟืองมันก่อน
หมานขนาดออกมามื้อ
โอ้ยถ้าพูดมันอย่างมัดเลยนะคุณน่ะ
โคตรจางดิ
ล่ามพวกเรา
น้องงัวเอาได้ไหมเลยพี่น้องบอกกระสาใหญ่ๆเลยพุ่น
หัก
ยังม่วน
ยังบ่ออก
แซ่บๆครับแซ่บๆมื้อนี้
เออพวกเรา
แซ่บมือนี่ติ
คุยไปได้อยู่หน้าตะปานจะได้เดี๋ยวรถพิกับผู้แก่ใช่มา
เมนูอ่อมน้องงัวได้พี่น้องมื้อนี้
ใช่เอาแต่บอกเบิร์ดเถอะนะ
ไอดอนเนาะ
ติวนั่นละสาม
โอ้ยังเด็ดยังเด็ด เอาเลย
อ้อมใส่อันหม้อนั่นเลยเหรอฮะ
อืม เอาโอ้ใส่แต่ว่าแต่สิบ่โอ้ใส่ใส่อีก ฮะ
เกาหลีเนาะ
ให้ได้บ่อน เอาแต่ง่ายคมง่าย ไว้ไหม อืม
จะเอาลูกน้องไปใส่แล้ว
เอาน้องงัวลงไป
ก็ไม่ไปเก็บยางมา
โอ้ปากกาสานี่เลยเนาะ
ว่าอายทุกกล่องเมื่อวานนี้
เติมชูรสลงไป
เจ้ากระดาษลูกหลาน
เป็นยังไง
โอ้ใส่หลายๆแนบยังนัว
นี่เลยเนาะนั่นผมหลบ
เออบอกมันอยากเอาอยู่เลย
เติมลูกโดดลงไป
อาจารย์มาส่งไปเด้อ
รอมาเดือดจังเลยก็ใส่ผัก มีอย่างแน่ก็ผักเลย
อีเลิศ
หรือดิคาด
สี่
ผักซีโอ้มันหลายอย่างเสียบแต่นวล ผักกระแยงไว้ใส่เนาะ
บ่บ่เข้ากัน
บ่เข้ากัน สูตรน้องงัวอ้อมจะใส่ผักกระแยงเด้อพี่น้องเด้อบ่เข้ากัน
ขอลองจะเห็นคอย
ไอ้อ้วนร้องไห้
ผักลงไปปะเนี่ย
เรื่องด้วยกันนะ
โอ้โห ผักคาดผักอีเลือด
เออเดี๋ยวก็ได้กลับแล้ว
ผักอีเลือด
ช่วยเราไปเลื่อน
เนี่ยตังค์นี่แหละ
พวกเขาเด้อครับเด้อพวกเขาเด้อเด้อเสื้อมากษาด้วยนะครับมากษาพวกภาษาก็ต้องระดับเลี้ยงเบิ่งสีเบิ่งฝีมือเบิ่งสีซ้ำเดียวเลย
น้อง
น้ำมันใส่ได้ครับแต่ว่าต้นยังพวกนั้นนั่นสดครับ โอ้คักทั้งสองครับคักทั้งสองผมจะได้บุ
เข้าพันกันได้ซุก
กินข้าวกับอ่อมน้องงัว มาเลยพี่น้องเด้ออ่อมน้องงัว มาเลยครับเอ็มครับ
จุ่มจุ่ม
นี่อย่างปลาไหลเปียดปลาไหลเหรอ
เออ
ไม่อยากคนเดียวเขาว่าห้องอย่างคน
นึ่งอั่วปลาไหล
นึ่งอ้วปลาไหลเหรอ
อ่ามี
หนึ่งอ้วกไป
อืมเคยกินอยู่เหรอ
ด้วยกันเหรอ
อืมเทียบเลย
โอ้เข้ากันนอนเนาะเข้ากันขนาดนี้
โอ้ฮ้อนฟ้อนพอเมาด้วยพี่น้องด้วยอ้อมน้องงัวคักขนาดเนี่ย
อืม
มันก็กินเสียใจ
สดเลยเนี่ยเอ้ย
อืม
เทียบก็เราอยู่ มันมองจากข้างนอกบรรยากาศดีนะกินเหล้าขาว
หนาวเนาะ
อืม โอ้หมาเหรอ
โอ้
โอ้มะนาวเนี่ย กินแล้วมันอุ่นหุ้มเลย โอ้หมา ฮ้อน
อื้อหือ
เปลืองเจ้าของจักเหรอ เปลือง
เรื่องอะไร
เปลืองเราเหรอ
นี่นะกำลังตั้งไปถ้วย พอแล้วนะเอามา